ครับ สำหรับวันนี้ก็วันที่ 11 เมษายน 2565 นะครับ ก็มาต่อกันเกี่ยวกับเรื่องของ การเจริญ กรรมฐาน ตามแนวมหาสติปัฏฐาน 4 นะครับ เนื่องจากใน ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้พูดถึงเรื่องของ ฐานของการเจริญสติปัฏฐาน 4 นะครับฐานที่ใช้ในการเจริญสติปัฏฐาน 4 เนี่ยนะครับก็คือ กายเวทนาจิตธรรมนะครับหรือว่ากายานุปัสสนา สติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนา สติปัฏฐานนะครับแล้วก็ธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐานนะครับมีอยู่4ฐานนะครับ แล้วก็ ฐานที่เป็นฐานเบื้องต้นเนี่ยนะครับฐานเบื้องต้น ใน ครั้งที่แล้วผมพูดถึงฐานเบื้องต้นนะครับที่ใช้ในการ เจริญ วิปัสสนากรรมฐานนะครับ ก็จะมี2ฐานก็คือ กายานุปัสสนานะครับแล้วก็ เวทนานุปัสสนานะครับ ฐานที่ใช้สายกรรมฐานนะครับที่ใช้ฐานกายานุปัสสนานะครับ ก็จะเป็นสายของหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภนะครับ ที่ใช้ กายานุปัสสนาหรือว่าการพิจารณาการเคลื่อนไหวของกายเนี่ยเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ส่วน สายอานาปานสตินะครับของ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตก็ดีนะครับหรือว่าของท่านพุทธทาสภิกขุก็ดีเนี่ยนะครับ ใช้ฐานก็คือตัว ลมหายใจเข้าออกนะครับ อานาปานสติก็คือสติกำหนดรู้อาการ หายใจเข้าและหายใจออกนะครับคือการกำหนดลมหายใจเข้าออกนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นฐานกายเหมือนกันนะครับเพราะว่า ในคัมภีร์ ท่านถือว่า <coughs> ในคัมภีร์พระไตรปิฎกนะครับ ได้ระบุไว้ว่า ลมหายใจ ถือว่าเป็นกายนะครับ แต่ว่าเป็นกายในขั้นที่ละเอียดนะครับไม่ใช่กายที่เป็น กายหยาบนะครับแต่ว่าเป็นกายที่เป็นกายขั้นละเอียดนะครับเพราะว่าเป็นกายที่ เป็น ตัวเชื่อม นะครับ เป็นลมที่ ผ่านเข้าออกเพื่อเชื่อมโยง ระบบการทำงานของร่างกายทั้งหมดนะครับจึงถือว่าเป็นฐานกายแต่ว่าเป็นฐานกายที่ละเอียดนะครับ ส่วนสายของ ท่านพระมหาศรีสยาดอท่านพระมหาศรีสยาดอนะครับหรือว่าสายยุบหนอพองหนอเนี่ยนะครับก็จะใช้ฐานเวทนานะครับเป็นฐานเริ่มต้นนะครับในการเจริญ วิปัสสนากรรมฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จุดเริ่มต้นในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ของ สายกรรมฐานต่างๆที่ เล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับที่อธิบายมาเนี่ยนะครับก็จะมีฐานกายและก็ฐานเวทนานะครับ กายานุปัสสนาแล้วก็เวทนานุปัสสนานะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เมื่อ ใช้ฐานกายและฐานเวทนา ในการ เจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ วิปัสสนาขั้นสูงนะครับก็คือ ขั้นจิตตานุปัสสนาแล้วก็ ธัมมานุปัสสนานะครับ ขั้นจิตตานุปัสสนาเนี่ยหมายถึงเป็นขั้นที่สภาวะทางจิตนะครับ มีความ เป็นสมาธินะครับมีความตั้งมั่นมีความแน่วแน่นะครับ มีสติมีสมาธิที่ ตั้งมั่นนะครับแล้วก็มีความแจ่มชัดนะครับแล้วก็มีความสมบูรณ์นะครับ มี ความ รู้ความเข้าใจนะครับที่ถูกต้องนะครับจิตก็คือตัวรู้นะครับ มีความรู้หรือว่ามีการรับรู้นะครับ ที่ถูกต้องแล้วก็สมบูรณ์นะครับ ซึ่ง เมื่อจิตเข้าสู่ภาวะของ การ รู้ในสิ่งต่างๆนะครับตามความเป็นจริงแล้วนะครับ ก็จะสามารถนำจิตที่มี สมาธินะครับมีพลานุภาพนะครับ มีความแน่วแน่มีความมั่นคงเนี่ยนะครับ ไปพิจารณาตัว ธรรมนะครับ ตัวธรรมนะครับ ซึ่งตัวธรรม ในที่นี้นะครับก็คือตัว ความจริงนะครับความจริงหรือว่าสัจธรรมนะครับ ซึ่ง สายทั้งสองเนี่ยนะครับจะมี ธรรมานุปัสสนาที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นสายกายานุปัสสนาของหลวงพ่อเทียนเนี่ยนะครับ ตัวธรรมที่จะพิจารณาก็คือตัว นามรูปนะครับก็คือการพิจารณาการเกิดดับของนามรูปนะครับ การที่ มีสติ ที่ตื่นรู้นะครับที่ได้จากการ เจริญกายานุปัสสนาเนี่ยนะครับจนมีสติที่ตื่นรู้มีความรู้สึกตัว มีความตื่นรู้อยู่ตลอดเวลามีสติที่ ต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีสติที่ มั่นคงแน่วแน่นะครับ มีสติที่ตื่นตัวนะครับก็จะทำให้เกิดตัวรู้นะครับ ตัวความรู้ตัวรู้นะครับตัวความรู้สึกตัวที่มีความ แจ่มชัดนะครับแล้วก็จะไปมอง ไปเห็นตัว นามรูปนะครับคือสามารถแยกนามรูปได้แล้วก็สามารถ มองเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปของนามรูปได้นะครับ อันนี้คือ ตัวธรรมานุปัสสนานะครับของสายหลวงพ่อเทียนนะครับก็คือ สามารถมองเห็นการเกิดดับของนามรูปนะครับซึ่งก็คือเห็นตัว อนิจจังนะครับความไม่เที่ยงนะครับทุกขังนะครับ ความ ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นะครับแล้วก็อนัตตาความไม่มีตัวตนนะครับของนามรูปนะครับ พอมองเห็น ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์แล้วก็ความเป็นอนัตตาของนามรูปนะครับการเกิดดับของนามรูปแล้วเนี่ยนะครับ จิตก็จะเกิด ความ แจ่มแจ้งนะครับความแจ่มแจ้งแล้วก็ทำให้เกิดความ เบื่อหน่ายหรือว่าเกิดนิพพิทานะครับ เกิด การหลุดพ้นนะครับก็คือ สามารถที่จะทำลายอาสวะกิเลสได้นะครับ กิเลสต่างๆหรือว่า ความโลภความโกรธความหลงนะครับก็จะถูกทำลายไปหรือว่าถูกกำจัดไปโดยอัตโนมัตินะครับเมื่อจิตมองเห็นการเกิดดับของนามรูป มองเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่มีตัวตนนะครับความไม่มีแก่นสาร หรือว่าเห็นความว่างนะครับมองเห็นความว่างของสิ่งต่างๆแล้วนะครับ จิตก็จะเกิดความสงบนะครับแล้วก็อาสวะกิเลสต่างๆก็จะ หายไปนะครับ อันนี้ก็คือตัวธรรมานุปัสสนาของสาย กายานุปัสสนา นะครับ ตามแนวทางของหลวงพ่อเทียนนะครับ ซึ่งจะเป็นสายที่ ใช้ วิธีการก็คือการกำหนดรู้ อย่างมีสตินะครับ การกำหนดรู้การรู้สึกตัวนะครับพูดง่ายๆการรู้สึกตัวอย่างมีสตินะครับ การรู้กายนะครับ การรู้กายเคลื่อนไหวนะครับ ที่บอกว่า มองกายเห็นจิตมองความคิดเห็นธรรมนะครับ ที่หลวงพ่อเทียนท่านกล่าวไว้นะครับ ดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นธรรมนะครับธรรมก็คือเห็นการเกิดดับของนามรูปนะครับเห็นความ ไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตานะครับหรือว่าความว่างนะครับหรือว่าสุญญตานะครับ ของสรรพสิ่งนะครับเราก็จะทำให้เกิดตัว ความสงบ นะครับหรือว่าเป็นสภาวะจิตที่ ปล่อยวางนะครับ แล้วก็ อาสวะกิเลสต่างๆก็จะหลุดไปนะครับ เป็นความหลุดพ้นที่ เรียบง่ายนะครับที่สั้นแล้วก็เรียบง่ายนะครับซึ่งวิธีการปฏิบัติตามแนวของหลวงพ่อเทียนเนี่ยนะครับก็จะเป็นวิธีการที่ สามารถกระทำได้ สามารถปฏิบัติได้ทั้ง ที่เป็น ฆราวาสก็ดีหรือว่า พระภิกษุก็ดีนะครับ เพราะว่าเป็นวิธีการที่สั้น ง่ายนะครับ แล้วก็เป็นวิธีการปฏิบัติที่ ไม่ได้ ลึกลับซับซ้อนหรือว่าพิสดารมากนะครับ เพราะว่าเน้นการตามรู้ การเคลื่อนไหวของร่างกายอย่างมีสตินะครับเป็นการเจริญสติภาวนานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อสติเกิดอย่างต่อเนื่องนะครับ จนเกิดตัวตื่นรู้นะครับตัวปัญญาที่แจ่มชัดแล้วเนี่ยนะครับก็จะมองเห็นตัวคือสามารถที่จะแยกนามรูปได้แล้วก็สามารถมองเห็นการเกิดดับของนามรูปได้ นะครับพอเห็นการเกิดดับของนามรูปได้ก็จะมองเห็นตัวอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือว่าพระไตรลักษณ์นะครับอย่างชัดเจนนะครับพอเห็นพระไตรลักษณ์ก็เกิดการเข้าใจในตัวสุญญตาหรือว่าความว่างของสรรพสิ่งนะครับ แล้วก็จะเกิด ความสงบนะครับเกิดปัญญาเกิดความรู้แจ้งนะครับแล้วก็อาสวะกิเลสต่างๆก็จะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการนี้เนี่ยนะครับก็จะ เหมาะสำหรับฆราวาสด้วยนะครับสำหรับคนทั่วไปนะครับที่ ไม่ ต้องการที่จะ ลงลึกนะครับปฏิบัติแบบเข้มข้นนะครับแบบ ทุ่มเท ทั้งชีวิตนะครับ เพื่อที่จะให้บรรลุแล้วก็เกิดความรู้แจ้งขั้นสูงนะครับ แต่ว่าเป็นวิธีการฉบับที่ลัดง่ายนะครับเรียบง่ายนะครับแล้วก็สามารถที่จะ บรรลุได้อย่างจริงจังนะครับบรรลุได้อย่างแท้จริงนะครับ ซึ่ง ก็จะแตกต่างกับ สาย ของพระมหาศรีสยาดอนะครับ หรือว่า สาย ยุบหนอพองหนอนะครับที่มีฐานเวทนานุปัสสนา เป็นฐานนะครับ ฐานเวทนานุปัสสนาเนี่ยนะครับอย่างที่ผมนำเสนอไปแล้วก็คือ การ พิจารณาเรื่อง เวทนาหรือว่าความรู้สึกนะครับการรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกนะครับสามารถควบคุมความรู้สึกนะครับ พอควบคุมความรู้สึกได้แล้วเนี่ยนะครับจิตก็จะเกิดสภาวะที่แจ่มชัดนะครับ เป็นจิตที่มีความ มีสมาธิที่ตั้งมั่นนะครับ แล้วก็เป็นจิตที่มี ความบริสุทธิ์ นะครับเป็นจิตที่มีความ รู้แจ้งนะครับ เป็นปัญญาหรือว่าความรู้แจ้งหรือว่า ศัพท์ทางพุทธศาสนาเรียกว่าญาณนะครับ ตัวญาณหรือว่าตัวการหยั่งรู้เนี่ยนะครับเกิดจากการที่จิตเนี่ยนะครับอยู่เหนือเวทนานะครับ อยู่เหนือเวทนาคือไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ความรู้สึกนะครับ เป็นจิตที่ หลุดพ้นจาก การครอบงำของอารมณ์ความรู้สึกนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะ ควบคุมจิตนะครับจนสามารถที่จะ ขึ้นมาอยู่เหนืออารมณ์ความรู้สึกได้เนี่ยนะครับจะต้องใช้สมาธิในขั้น อัปปนาสมาธินะครับหรือว่าอุปจารสมาธินะครับซึ่งเป็นสมาธิในขั้นสูงนะครับ ซึ่ง จะแตกต่างกับวิธีการของหลวงพ่อเทียนที่ใช้คณิกสมาธิหรือว่าสมาธิในขั้น ชั่วขณะนะครับ เป็นสมาธิชั่วคราวนะครับสมาธิที่ไม่ลึกนะครับ เป็นสมาธิในระดับ ธรรมชาตินะครับพูดง่ายๆเป็นสมาธิที่เกิดตามธรรมชาติ แต่ว่าวิธีการของสายยุบหนอพองหนอเนี่ยนะครับ จะต้องใช้สมาธิในขั้นที่เป็นอัปปนาสมาธิหรือว่าอุปจารสมาธินะครับคือสมาธิที่มีความแน่วแน่มีความมั่นคงมีความลึกซึ้งนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาในการฝึกฝนเนี่ยนะครับ นานพอสมควรนะครับ แล้วจะต้องมีเวลานะครับแล้วจะต้อง สละทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะครับหมายความว่า ผู้ที่จะมาปฏิบัติตามแนวทางนี้นะครับจะต้องสละเรื่องโลกียวิสัยนะครับ เพื่อที่จะทุ่มเทให้กับการเจริญสมาธิ นะครับเพื่อเข้าถึงสภาวะจิตขั้นสูงนะครับ พอเข้าถึงสภาวะจิตขั้นสูงนะครับก็จะเกิดตัวปัญญาที่เป็นตัวญาณหรือว่าความหยั่งรู้นะครับแล้วก็ใช้ ตัวปัญญาหรือว่าตัวญาณหรือว่าตัวความหยั่งรู้ที่เป็นจิตตานุปัสสนาตัวนี้นะครับ ไปพิจารณาตัวธรรมนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นของธรรมานุปัสสนานะครับก็คือการพิจารณาตัว สัจธรรมนะครับ อย่างที่ผมนำเสนอเอาไว้ก่อนนะครับว่าสายยุบหนอพองหนอนะครับของพระมหาสีสยาดอเนี่ยนะครับหรือว่าสายที่มาจากประเทศพม่าเนี่ยนะครับ เป็นสายที่ เชื่อมโยงกับคัมภีร์พระอภิธรรมปิฎกนะครับ เป็นสายที่เชื่อมโยงกับคัมภีร์พระอภิธรรมปิฎกนะครับเพราะฉะนั้น ธรรมที่ใช้ในการพิจารณานะครับที่ สายนี้ใช้ นะครับในการ เอาญาณหรือว่า ความหยั่งรู้นะครับหรือว่าปัญญาขั้นสูงเนี่ยนะครับไปพิจารณานะครับก็คือ ธรรมที่อยู่ในคัมภีร์พระอภิธรรมปิฎกนะครับ ธรรมที่อยู่ในคัมภีร์พระอภิธรรมปิฎกเนี่ยนะครับที่ ถือว่าเป็นธรรมะขั้นสูงนะครับ ถือว่าเป็นธรรมะหรือว่าสัจธรรมในทางพระพุทธศาสนาขั้นสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ขันธ์ห้านะครับ ธาตุ18นะครับ อายตนะ12นะครับ ปฏิจจสุปบาท อริยสัจ4นะครับ อินทรีย์ แล้วก็ เรื่องของ นามรูปนะครับหรือว่าปรมัตถธรรมนะครับ ปรมัตถธรรม4เนี่ยก็คือจิตเจตสิกรูปนิพพานนะครับเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นอารมณ์ ของวิปัสสนากรรมฐาน ในสาย ของ พระมหาสีสยาดอนะครับ ซึ่ง อารมณ์กรรมฐานอารมณ์ของ วิปัสสนากรรมฐานในสายนี้เนี่ยนะครับก็คือองค์ความรู้ที่อยู่ในคัมภีร์พระอภิธรรมนั่นเองนะครับ ซึ่งจะต้องใช้สติปัญญาในขั้นที่สูงมากนะครับ ต้องเป็นปัญญาที่ผ่านกระบวนการของการเจริญ กรรมฐานมาอย่าง เชี่ยวชาญแล้วก็ช่ำชองนะครับ สามารถเข้าถึงสภาวะจิตขั้นสูงนะครับก็คือตัวญาณหรือว่าตัวความหยั่งรู้นะครับ ซึ่งญาณหรือว่าความหยั่งรู้เนี่ยใน สายนี้เนี่ยจะมีอยู่16ขั้นนะครับเรียกว่าโสรสญาณนะครับตัวโสรสญาณหรือว่าญาณที่ เป็นความหยั่งรู้ขั้นสูงเนี่ยนะครับ ก็จะไป พิจารณานะครับตัวธรรมานุปัสสนานะครับก็คือตัวสัจธรรมนะครับที่อยู่ในคัมภีร์พระอภิธรรมปิฎกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปฏิจจสุปบาท นะครับหรือว่าเรื่องของอริยสัจสี่นะครับเรื่องของ ธาตุนะครับธาตุ18นะครับหรือว่าเรื่องของรูปนะครับรูป ก็จะมีอุปทายรูป4นะครับแล้วก็ มหาภูตรูป4นะครับแล้วก็อุปทายรูป24นะครับ แล้วก็ เรื่องของ ไตรลักษณ์นะครับ ไตรลักษณ์ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ แล้วก็เรื่องของ ปรมัตถธรรม4นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับก็คือจิตเจตสิกรูปนิพพานนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ย หรือว่าธรรมเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นอารมณ์ในการ พิจารณานะครับ เพราะฉะนั้น ปัญญาที่ใช้ในการพิจารณา สัจธรรมเหล่านี้เนี่ยจึงเป็นปัญญาขั้นสูงนะครับที่เรียกว่าญาณนะครับหรือว่าความหยั่งรู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่เจริญวิปัสสนาสายนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีความสามารถพิเศษนะครับความสามารถพิเศษนะครับ ซึ่งในทางพุทธศาสนานะครับก็จะเรียกว่า วิชาสามก็ดีนะครับหรือว่า ปฏิสัมภิทาสี่ก็ดีนะครับ หรือว่าบางท่านก็จะเข้าถึงขั้นอภิญญานะครับ อภิญญา6ก็ดีนะครับ ซึ่ง เป็นผลจากการเจริญ วิปัสสนากรรมฐานนะครับ โดย ใช้ เวทนานุปัสสนาเป็นฐานนะครับเราก็ก้าวมาสู่ตัวจิตตานุปัสสนานะครับที่เป็น สมาธิ ที่เป็นจิตที่มีสมาธิในขั้นที่สูงคือขั้นอุปจารสมาธิแล้วก็ขั้นอัปปนาสมาธินะครับ แล้วก็ พิจารณาเอาจิตที่มีสมาธิขั้นสูงเนี่ยนะครับที่เป็นระดับญาณนะครับ ไปพิจารณาตัว สัจธรรมนะครับหรือว่าความจริงนะครับ ที่เป็น สัจธรรม ที่ปรากฏในคัมภีร์พระอภิธรรมปิฎกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์ธรรมสังคินีก็ดีนะครับ คัมภีร์วิภังค์ก็ดีนะครับ คัมภีร์ธาตุกถาก็ดีนะครับ คัมภีร์ปุคละบัญญัติก็ดีนะครับ คัมภีร์ยมกหรือว่าคัมภีร์ปัฏฐานก็ดีนะครับ ในคัมภีร์พระอภิธรรมปิฎกเนี่ยนะครับก็จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของตัวสัจธรรมหรือว่าความจริงนะครับ ในทางพระพุทธศาสนานะครับ ทั้งความจริงในส่วนที่เป็น รูปนะครับ แล้วก็ความจริงในส่วนที่เป็นนามนะครับ ความจริงในส่วนที่เป็นรูป นะครับก็คือ มหาภูตรูป4นะครับแล้วก็อุปทายรูป24นะครับ ในส่วนที่เป็นนามก็คือตัวจิตแล้วก็ตัวเจตสิกนะครับ ในส่วนที่เป็นธรรมก็คือตัวปฏิจจสมุปบาทนะครับ ตัวไตรลักษณ์นะครับตัวอริยสัจสี่นะครับอันนี้คืออารมณ์วิปัสสนาของสายยุบหนอพองหนอนะครับ สาย ของพระมหาสีสยาดอนะครับที่มีเวทนานุปัสสนาเป็นฐานนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสายที่ เหมาะสำหรับ โยคีผู้ปฏิบัตินะครับที่ อยู่ในกลุ่มของพระสงฆ์เป็นส่วนใหญ่นะครับเนื่องจากว่า พระสงฆ์เนี่ยนะครับท่านสละเรื่องทางโลกนะครับแล้วก็ท่านมีเวลาอย่างเต็มที่ในการที่จะทุ่มเทในการปฏิบัติ เป็นปีนะครับ หรือว่าเป็นหลายๆปีนะครับเป็น10ปี20ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อท่าน มี ความศรัทธานะครับมีพลังในการทุ่มเทให้กับการปฏิบัติมีความเพียรมีความพยายามนะครับท่านก็จะสามารถที่จะเข้าถึงตัวญาณ หรือว่าตัวความหยั่งรู้ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ญาณหรือว่าความหยั่งรู้ตัวนี้เนี่ยไปพิจารณาตัว ธรรม นะครับธรรมานุปัสสนาที่ปรากฏในคัมภีร์อภิธรรมปิฎกได้อย่าง ทะลุปุโปร่งอย่างแจ่มแจ้งนะครับ แล้วก็จะเข้าถึงตัวปัญญาขั้นสูงในทางพุทธศาสนานะครับ ก็คือตัว ปัญญาที่เป็นวิชา3ก็ดีนะครับหรือว่าปฏิสัมภิทา4ก็ดีหรือว่าอภิญญา6ก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นสายนี้จะเหมาะสำหรับ โยคีผู้ปฏิบัติที่เป็น พระภิกษุนะครับที่เป็นสมณะที่มีเวลานะครับที่สละเรื่องทางโลกทุกอย่างแล้วนะครับซึ่งจะแตกต่างกับสาย ของหลวงพ่อเทียนนะครับสายของหลวงพ่อเทียนเนี่ยนะครับ คือเป็นสายที่ ท่านเรียกว่าเป็นฉบับรัดสั้นนะครับเป็นฉบับที่เรียบง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผู้ที่จะมาปฏิบัติสายนี้เนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพระภิกษุเท่านั้นนะครับ ฆราวาสญาติโยมทั่วไปเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะมาปฏิบัติแล้วก็สามารถที่จะ รู้แจ้งหรือว่าบรรลุธรรมได้นะครับ คือ ต้องการอย่างเดียวคือ เข้าถึงความหลุดพ้นหรือว่า หมด ความทุกข์แค่นั้นนะครับ ไม่ได้ต้องการ พลังอำนาจหรือว่า อภิญญา วิชาหรือว่าปฏิสัมภิทา นะครับเหมือนกับสาย ของพระมหาศรีสยาดอนะครับ เอาแค่หมดความทุกข์ก็พอแล้วใช่ไหมครับ เอาแค่เกิดการบรรลุ เกิดการ เห็นการเกิดดับของนามรูปนะครับจิตเกิดความสงบนะครับ กิเลส หายไปสลายไปนะครับพร้อมกับการตื่นรู้ อย่าง มีสติ นะครับ มีความสุขในชีวิตนะครับสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับการทำงานการประกอบอาชีพ นะครับอย่างมีสติรู้เท่าทันนะครับไม่ตกเป็นทาสของ อารมณ์หรือว่าของกิเลสนะครับ เป็นผู้ที่มีชีวิตอยู่อย่างรู้ตื่นเบิกบานนะครับ แค่นี้ก็พอแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสายนี้เนี่ยนะครับสายกายานุปัสสนาของหลวงพ่อเทียนเนี่ยก็จะสามารถปฏิบัติได้ทั้งฆราวาสทั้งพระภิกษุนะครับ เป็นฉบับรัดสั้นฉบับเรียบง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นสายกายสายเวทนานุปัสสนาหรือว่าสายยุบหนอพองหนอนะครับของพระมหาศรีสยาดอเนี่ยนะครับ ผู้ปฏิบัติหรือว่าโยคีนะครับ จะต้อง ทุ่มเทนะครับ ทุ่มเทแล้วก็ ต้องสละเรื่องทางโลกียวิสัยนะครับเพื่อทุ่มเทให้กับการปฏิบัติอย่างเข้มข้นอย่างเอาจริงเอาจัง นะครับ เพื่อมุ่งสู่พระนิพพานอย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้ พลัง ความเพียรสูงนะครับแล้วก็ ใช้เวลานะครับในการปฏิบัติเนี่ยพอสมควรนะครับ แล้วก็ ต้องมีศรัทธาอย่างแน่วแน่มั่นคงนะครับ ในการปฏิบัตินะครับ คือยอมสละแม้กระทั่งชีวิตเพื่อที่จะปฏิบัติเพื่อให้เกิดความรู้แจ้งนะครับ เพราะฉะนั้น โยคีผู้ปฏิบัติส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระสงฆ์นะครับเป็นผู้ที่ สละเรื่องทางโลกแล้วนะครับเป็นผู้ที่มุ่งสู่การบรรลุนะครับมุ่งสู่การปฏิบัติเพื่อการ บรรลุหรือว่าการรู้แจ้งอย่างแท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วิธีการปฏิบัติแนวนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการที่มี กระบวนการที่มีความ สลับซับซ้อนพอสมควรนะครับ เป็นวิธีการที่มีระบบนะครับ จะต้องได้รับการควบคุม การดูแลโดย อาจารย์นะครับ คือไม่สามารถปฏิบัติด้วยตัวเอง คนเดียวได้นะครับจะต้องมีอาจารย์คอยควบคุมนะครับเป็นพระวิปัสสนาจารย์ที่คอยควบคุมการปฏิบัตินะครับเป็นการปฏิบัติที่อยู่ภายใต้การดูแลของอาจารย์นะครับ เพื่อให้การปฏิบัตินั้นเป็นไปอย่างถูกต้องเข้มข้นนะครับเพราะฉะนั้นจึงจะต้องมีการสอบอารมณ์อยู่ตลอดเวลานะครับ คือต้องมีการสอบอารมณ์ทุกวันนะครับเพื่อให้ มีการเช็คดูว่าผู้ปฏิบัติมีความก้าวหน้าอย่างไรนะครับหรือว่ามีการปฏิบัติที่ผิดพลาดหรือว่าถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติก็จะมีความเข้มข้นนะครับ ต้องมีความเพียรพยายามมีความทุ่มเทมีการเสียสละนะครับ แล้วก็ มีความมุ่งมั่นเพื่อที่จะบรรลุนะครับเพื่อที่จะเข้าถึงความรู้แจ้งอย่างแท้จริงนะครับอันนี้คือแนวทางหรือว่าวิธีการปฏิบัติตามแนวทางของ มหาสติปัฏฐาน 4นะครับ